แต่เดี๋ยวเธอ ถ้าเกิดหกล้มขึ้นมาจะเป็นไง อย่าทำไปเล่นนะ ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ เอานี่ ระวังร้อนด้วยล่ะ ขอบคุณนะ อืม อร่อยจัง ใช่ไหม อาจจะรู้สึกไม่ดี แต่ก็ช่วยกินนิดๆหน่อยๆก็แล้วกัน ถ้าไม่กิน เดี๋ยวร่างกายก็ไม่แข็งแรงหรอก อืม อืม นี่ อย่ารีบกินนักสิ เดี๋ยวก็ป่วยอีกหรอก อ่า เห็นไหมเล่า รู้สึกไม่ดีตรงไหนหรือเปล่า อืม อืม งับ ทา ทากิ พี่ชาย คือว่า มีให้เติมอีกหรือเปล่า เจ้าของร้าน นี่เธอใช้เวทมนต์หรือเปล่า
เอ๊ะ นี่นายพูดเรื่องอะไรนะ
ก็ทากิ เขากินอาหารได้เยอะมาก แถมเขายังขอเพิ่มอีก และแถมยังเอาไก่ทอดของฉันไปกินด้วย ปกติแล้วฉันต้องเป็นคนบังคับให้เขากิน ถึงครึ่งเลยนะ นี่เธอใช้เวทมนต์หรือผสมยาลงไปกันแน่
กะกะใกล้เกินไปแล้ว เช่น ออกห่างๆจากคุณลาน่าเดี๋ยวนี้นะ เวทมนต์หรอ แต่ฉันไม่มีพลังเวทนะ ฉันก็แค่ทำน้ำซุปดาชิ และก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย อะ หรือว่ามันจะเป็นผลจากที่ฉันภาวนาขอให้อาการดีขึ้นด้วยเถิด ในตอนที่ทำอยู่แน่
ก็นั่นแหละ ฉันรู้แค่ว่าเธอใช้เวทมนต์น่ะ
เอ๊ะ ไม่ใช่ ฉันไม่มีพลังเวท ถ้าจะรักษา มันก็จำเป็นจะต้องสัมผัสที่บริเวณอยากจะรักษาโดยตรงไม่ใช่หรอ ทำไมคุณถึงดูคุ้นเคยจัง แต่อาการรักษาด้วยอาหารมัน
นั่นแหละเวทมนต์
เอ๊ะ
เพราะในช่วงไม่กี่เดือน เขาก็เริ่มทานอาหารแข็งไม่ได้ ดีจังเลย และเขาก็เริ่มที่จะทานเนื้อไม่ได้ แบบนี้เขายังชั่ว
ฉันดีใจนะ ที่ทากิแข็งแรงขึ้น แต่ฉันอยากจะรู้ว่า เราใช้เวทมนต์แบบไหนกัน เราแค่รู้สึกว่าเขาดีใจที่เห็นอาการน้องชายดีขึ้น ชินเป็นคนประเภทที่จะเชื่อในสิ่งที่ตนเองเห็นมากกว่าเชื่อคำพูดของคนอื่น เขาเลยถูกหลอกง่าย ถ้าได้เห็นอะไรบางอย่างที่พอจะเป็นไปได้ เหมือนกับอีวานไม่มีผิด เฮ้ย ตายจริง ดูเหมือนว่า ใบหน้าของทากิเขาเริ่มแดงขึ้น และแก้มก็ดูตึงขึ้น หรือว่าเราคิดไปเองนะ จู่ๆเขาก็ดูอ้วนขึ้นมาทันที หรือว่าแค่บวมเฉยๆกันนะ อืม
อืม ท่านเทพธิดาเหรอครับ
ท่านเทพธิดา เอ่อ กำลังฝันอยู่สินะ ตัวยังร้อนอยู่หรือเปล่า ขอโทษที่ทำให้ตื่นนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมนอนเต็มอิ่มแล้วน่ะ แต่ผมก็นึกว่ามีท่านเทพธิดาในความฝัน มายืนอยู่ตรงนั้นซะอีก ผมคิดว่าใบหน้าที่แท้จริงของคุณ ต้องเหมือนท่านเทพธิดาแน่นอน
ท่านเทพธิดา ในฝันคุณดูเหมือนฉันหรอคะ
อืม วิญญาณอันชั่วร้ายที่อยู่ในร่างกายผม ได้ถูกแสงสว่างกำจัดไปแล้ว เสียงของคุณเหมือนกับท่านเทพธิดาเลย ไม่แน่คุณอาจจะเป็นท่านเทพธิดาก็ได้นะ
ถูกเรียกว่าเป็นท่านเทพธิดาด้วย แบบว่าน่าอายจังเลย